สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงเพชร ชาแนลนะครับ ตอนนี้ลุงเพชรก็อยู่เขาสวนกวางนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ อันนี้ลุงเพชรก็เดินทางกลับบ้านนะครับ ก็ไปถึงบ้านก็คงจะประมาณ 3 โมง 4 โมงเย็นนู่นแหละครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังอยู่เขาสวนกวางอยู่เนาะ ก็ให้ดูบรรยากาศข้างนอกนะครับ รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ มากันสองคนนะครับ วันนี้มากันสองคน สถานีตำรวจภูธรเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น ลุงเพชรก็ขับมาจากกรุงเทพนะครับ มาถึงขอนแก่นก็เปลี่ยนกับน้องแล้วนะครับ เปลี่ยนกับน้องเขยนะครับ ตอนนี้น้องเขยขับนะครับ นี่ครับโชเฟอร์ ครับ บรรยากาศข้างนอกร้อนมากๆ นะครับ รถก็เยอะพอสมควร แต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าติดนะครับ วิ่งได้เรื่อยๆ นะครับ โอ้ย กล้อง สายกล้อง ไอ้สายชาร์จกะสั้นไหมของเจ้า
ตั้งให้พอดีเลย รถมันพักกระเทียม ที่จะห้อยแบบ
ฮะ
แนวห้อยอยู่
นี่บ่
ที่แนวตั้งเจ้าอยู่ไส
หลังตั้งบ่ บ่ได้เอามา มีอยู่ในกระเป๋าอันนั้น กระเป๋า แนวติดกระจกนี่นะ โอ้ย เวียนหัวหมดเลย FC อ่ะ <laughs> โยกไปโยกมาครับ โอ้ย ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องลุงเพชร ชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ